อัลลอฮุอักบัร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 กะบีรอวัลฮัมดุลิลลาฮิกะซีรอ وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. أما بعد، فيا أيها المسلمون اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. وقال صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته والأمير راع. صدق الله العظيم ورسوله الكريم. الحمد لله. ขอน้อมสรรเสริญแด่เอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้อภิบาลของเรา ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ที่พระองค์ทรงไว้ชีวิตพวกเราทุกคนให้ถึงเดือนสุดท้ายในปฏิทินอิสลามก็คือเดือนซุลฮิจญะห์ปีฮิจเราะห์หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้าเรากำลังใช้ชีวิตอยู่ในวันที่สิบของเดือนซุลฮิจญะห์ซึ่งตรงกับวันรายาอีดินอัฎฮา พี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลาย ขอสั่งเสียพี่น้อง ให้มีความ ยำเกรงมีความตักวาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทำในสิ่งที่พระองค์ทรงใช้อย่างสุดความสามารถ ให้เราลดละ จากพฤติกรรมที่ไม่ดี พี่น้องครับ นี่คือการตักวาต่ออัลลอฮ์ ถ้าถามว่าการตักวาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น จุดเริ่มต้นของการตักวานั้นอยู่ตรงไหน ตอบได้เลยว่าการตักวานั้น อยู่ที่หัวใจของเรา เมื่อหัวใจของเรามีความตักวามีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์แล้ว หัวใจของเราจะสามารถควบคุมพฤติกรรมอันต่ำช้า พฤติกรรมที่ไม่ดี ควบคุมไม่ให้อวัยวะต่างๆ ทุกส่วนในร่างกาย ทำการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ นี่คือการตักวาอัตตักวาฮาฮูนา นบีว่าตักวาอยู่ตรงนี้นะพี่น้องชี้ไปที่ตรงนี้ อัตตักวาฮาฮูนา ตักวาอยู่ที่หัวใจของเรา พี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับ รายะนี้มีความเกี่ยวพัน มีความเกี่ยวข้องกับการทำกุรบัน การทำกุรบันพี่น้องครับ เกี่ยวข้องกับความเสียสละ เกี่ยวข้องกับความทุ่มเท พี่น้องว่ามันเกี่ยวข้องกับตังด้วยโดยมะเมื่อถ้าไม่มีตังก็ทำไม่ได้ ไม่เสมอไป บางคนอย่างตังก็ทำกุรบันไม่ได้ พอกุรบันพี่น้องครับมันทำ ด้วยกับความอีมานของเรา ทำด้วยเพราะเราสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงประทานริสกีปัจจัยยังชีพให้กับพวกเราอย่างมากมาย ถ้าเราไม่คิดถ้าเราไม่พิจารณา หัวใจของเราไม่ได้รับการสะกิด ในเรื่องดีๆเรามีเงินร้อยล้านเราก็ทำกุรบันไม่ได้ เราคิดว่าเราจ่ายซะกาตแล้ว นั่นคือหน้าที่ของผู้ที่มีเงินมีทอง แต่ศาสนาอิสลามของเราพี่น้องครับ ในวันรายาอีดินอัฎฮานั้น ไม่มีอามานใดของลูกหลานอาดัม ที่จะเป็นที่รักยิ่งณที่อัลลอฮ์มากไปกว่าการลั่งเลือดก็คือเชือดสัตว์ กุรบันเลย เราต้องรู้พี่น้องครับว่าวันนี้ชาติต้องการอะไรณวันนี้นั้นอัลลอฮ์ต้องการอะไรจากเรา อัลลอฮ์ต้องการให้เราจ่ายซะกาตไหมวันนี้ พออามาไม่เหล็กหนึ่งของเราก็คือการทำกุรบัน พี่น้องที่รักและเคารพครับ นี่คือ อัตลักษณ์ นี่คือชีอาร์ ตั้งแต่ยุคสมัยของท่านนบีอาดัม มีร่องรอยของการทำกุรบันแล้ว พี่น้องคิดเลขครับนบีนูห์ น้ำท่วมโลก หลังจากน้ำแห้งลงมาจากเรือทำกุรบัน แต่เลยพี่น้องนบีอิบรอฮีม อัลลอฮ์ให้ฟัน เชือดลูกตัวเอง แต่เลยพี่น้อง ความอีมาน ของบรรดาอัมบิยะ ความอีมานที่มั่นคง ของบรรดานบีนบี เขาไม่มีความสะดวกสบายเหมือนเรา สัญจรไปมาพี่น้องครับต้องใช้อูฐใช้ล้อใช้ลา เป็นคนที่ยากจน แต่ในความยากจนของเขาพี่น้องครับแต่เขาเป็นคนที่รวยน้ำใจ เป็นคนจนแต่รวยน้ำใจ หัวใจเต็มไปด้วยความอีมานที่มั่นคงต่ออัลลอฮ์ พร้อมที่จะสนองตอบต่อราชองค์การของอัลลอฮ์ แต่พวกเราในยุคสุดท้าย เรามีทุกสิ่งทุกอย่างที่อำนวยความสะดวกเรา คนรวยถึงขั้นมีเครื่องบินส่วนตัว คนมีอันจะกินถึงขั้นมีรถลู่ๆครับ มีบ้านหลัง ราคาแพง ชายอาศัย มีสิ่งที่อำนวยความสะดวกทุกอย่าง แต่อีมาน สู้คนนอนกลางดินกินกลางทรายไม่ได้ เห็นไหมพี่น้อง อย่าว่าทดสอบไม่เชื่อลูกตัวเองนะพี่น้องเออ ทดสอบให้บริจาคสักหนึ่งในร้อยของทรัพย์สินยังไม่กล้า พี่น้องครับ ท่านนบีอิบรอฮีม ผู้ที่ได้ สมญานามว่าคอลีลุลลอฮ์ เป็นคนที่ถูกพิสูจน์แล้วว่า มีอีมานที่แข็งแกร่ง มีอีมานที่มั่นคง นั่นคือของจริง คำว่าคอลีลุลลอฮ์นั้น ไม่ใช่ได้มาด้วยเส้นสาย ไม่ใช่ได้มาด้วยกับฐานะที่ร่ำรวย ไม่ใช่ได้มาเพราะเป็นนบี แต่ได้มาเพราะท่านคือของแท้ แปลว่าเพื่อคอลีลุลลอฮ์ ถ้าแปลตามภาษาเรานั้นพระสหายเลย พระสหาย ได้ยินแล้ว อัลลอฮ์ให้ชื่อนี้ บ่งบอกถึงสรรพคุณ ของท่านนบีอิบรอฮีมเป็นอย่างดี พี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลาย ผมใช้เวลาตรงนี้ไม่นานนะครับผมจับเวลาไว้แล้ว พี่น้องอย่าเพิ่งกลับบ้านนะครับ ไม่ต้องให้เกียรติผม ว่าฟังคุตบะห์ของอิหมัมให้จบก่อนเดี๋ยวแกกี่โกรธ เดี๋ยวแกไม่อนุญาตให้ไม่ต้องครับให้เกียรติกับซุนนะห์นบี พอการกระทำทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้นตักบีร จนกระทั่งถึงการละหมาดรายาอีดินอัฎฮา การอ่านคุตบะห์จนไปถึงการเชือดสัตว์ นั่นคือการที่เราได้เจริญรอยตามซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่หลายคนพี่น้องครับ ไม่ให้เกียรติในการ เจริญรอยตามซุนนะห์นบี พี่น้องที่รักครับ ผมได้ นำอายะห์อัลกุรอานอายะห์หนึ่ง เมื่อตอนตอนกุตบะห์ที่ผ่านมา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงดำรัสว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานู โอบรรดาผู้ที่มีอีมาน โอบรรดาผู้ที่มีอีมานทั้งหลาย บอกกับพวกเราทุกคนผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ กูอังฟุซะกุม ท่านจงคุ้มครองดูแลตัวของพวกท่าน ปกป้องดูแลตัวของพวกท่าน ก็คือตัวของพวกเราทุกคนเราจะต้องดูแล วะอะฮลีกุม และเราจะต้องปกป้องดูแล คนในครอบครัวของเรา น่ารอจากไฟนรก สำหรับคนที่เขารักครอบครัว เมื่อวานที่ผ่านมาเขาต้องบอกให้กับลูกๆภรรยาของเขา ถือศีลอดในวันอารอฟะห์ ถ้าคนคนนั้นเป็นคนที่รักตัวเอง เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับครอบครัว เป็นต้นแบบที่สวยงาม เป็นคนที่รัก ลูกรักภรรยาอย่างแท้จริง ไม่ใช่เลี้ยงให้บายดูเนี่ย แต่ให้ไปลำบากอาคิเราะห์ แต่ผู้ศรัทธาที่ที่แท้จริงนั้น เขาจะต้องรักตัวของเขาเองและรักครอบครัว ทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ด้วยกับการที่เขาต้องฟิกเกตต้องคิด ต้องพิจารณาว่า อะไรบ้างล่ะ ที่จะทำให้ตัวของเขาและครอบครัวของเขานั้น พ้นจากการ เผาไหม้ของไฟนรก พี่น้องที่รักและเคารพครับ นี่คือข้อคิดให้กับพี่น้องทุกคนว่า การถือศีลอดในวันอารอฟะห์ พี่น้อง ผู้ที่ถือศีลอดในวันอารอฟะห์ เมื่อวานที่ผ่านมานั้น จะได้รับการอภัยโทษถึงสองปี เราได้บอกกับครอบครัวไหม ได้บอกกับคนที่เรารักไหม ที่เราบอกว่าเรารักเขานั้น ได้ใช้ให้เขาทำภารกิจที่อัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์รักไหม อภัยโทษถึงสองปีถ้าบวชแต่ว่า ด้วยความอีหม่านต่ออัลลอฮ์ และในวันอารอฟะห์นั้น อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น นิรโทษกรรม มากที่สุดเลยบรรดาชาวนรก ไม่มีวันไหนแล้วที่อัลลอฮ์จะอภัยโทษ ให้กับชาวนรกผู้ที่มีคิวจะไปนรกมากไปกว่าวันอารอฟะห์อีกแล้ว พี่น้องครับ ดังนั้นอายะอัลกุรอานที่บอกว่าโอบรรดาผู้ที่มีอีมาน ท่านจงดูแลตัวท่านเอง และครอบครัวของท่านนั้นให้พ้นจากไฟนรก ท่านจะต้องใส่ใจในเรื่องนี้ด้วยนะครับ ว่าเดือนนี้คือเดือนอะไร มีอามานอะไรบ้าง ที่จะดูแลตัวของเราและครอบครัว ให้ได้รับความสำเร็จทางดุนยาและอาคิเราะห์ บางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเดือนนี้คือเดือนอะไร ในปฏิทินอิสลามรู้อย่างเดียวว่าวันรายา หลอกท่ามเดือนได้เดือนมิถุนาอืม จะมันได้เลยก นั่นนะพี่น้อง ถ้าหากว่าเราไม่รู้เลยเรากี่ทำทุกพี่น้องว่าเดือนนี้เขาทำเลย ถ้าเราไม่รู้จักไฟแดงเรากี่จอดกับผ้าไปเรื่อยพี่น้องขนาดรู้จักเลยอย่างผ้า ทำมาสดันคาเลบางคนนะ นั่นครับพี่น้อง นี่คือสิ่งที่ย้ำเตือนพี่น้องนะครับ ดูแลตัวเองและครอบครัวให้พ้นจากไฟนรก ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีได้เตือนหะดีษหนึ่ง เราได้ยินประจำหะดีษนี้ กุลลุกุมรออิน วะกุลลุกุมมัสอูลุนอัรรออียะติ ท่านทั้งหลายมีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบ และท่านทั้งหลายนั้นจะถูกสอบสวน ในสิ่งที่ท่านรับผิดชอบ ถ้าหากวันที่เราตัดสินพิพากษาณทุ่งมะชาร เราถูกตัดสินว่าเป็นชาวสวรรค์ ลูกเมียของเราเป็นชาวนรก เราคิดว่าเราจะรอดไหม เราจะได้ข่าวสวรรค์ไหม ถ้าหากว่าลูกเมียของเราลงนรก เราต้องตั้งข้อสังเกตว่าทำไมล่ะ มีบางไหมครอบครัวที่สามีกินอิ่ม ปล่อยให้ลูกเมียอดมีไหมไม่มี สามีได้รับความสุข และปล่อยให้ภรรยาได้รับความทุกข์มีไหมไม่มี นั่นหน้าที่ของผู้นำครอบครัว วันอาคิเราะห์ก็เช่นเดียวกันพี่น้องครับ สามีได้ข่าวสวรรค์ส่วนภรรยาและลูกๆกลับเป็นชาวนรก แน่นอน ภรรยาและลูกๆของเรานั่นแหละ จะบอกกับอัลลอฮ์ว่า สามีของเรา ไม่เคยใช้ไม่เคยซ่อน ไม่เคย มุซาการะห์ ในเรื่องของอามานและอีมานเลย พี่น้องที่รักครับ วันนี้การเป็นหัวหน้าครอบครัว ไม่ใช่ให้เอาตัวรอดแค่เพียงคนเดียว พี่น้องครับ จะต้องนำพาผู้ที่อยู่ภายใต้การปกครองของเรา นำไปสู่ความสุขและความสำเร็จด้วย ทางดุนยาและอาคิเราะห์ นี่คืออามานะห์ของผู้นำครอบครัวนะครับ พี่น้องครับเมื่อเราอยู่ตัวคนเดียว เราต้องดูแลตัวเอง เมื่อเรามีครอบครัว เราก็ต้องดูแลผู้ที่อยู่ภายใต้การปกครอง วัลอามีรุรออินนบีบอกต่อไปอีกว่า ผู้นำนั้น มีหน้าที่จะต้องรับผิดชอบ เห็นไหมครับพี่น้อง ถูกสอบสวนแน่นอนพี่น้องครับไม่พ้นแน่นอน วันนี้ถ้าหากว่าเราเจอพฤติกรรม ภรรยาของเราลูกของเราพี่น้องของเราที่เราสามารถตักเตือนซึ่งกันและกันได้ เราจะต้องตักเตือนสู่ความดีงามนะครับพี่น้อง ถ้าหากว่าเรารักเขา ด้วยหัวใจจริงๆแต่วันนี้ เราไม่กล้าที่จะเตือน เรากลัวลูกอด แต่เราไม่เคยกังวลเลยเวลาลูกทิ้งมายัง พี่น้องครับ เราเป็นพ่อแม่ภาษาอะไรครับ เป็นพ่อแม่แบบไหน กินอะไรเข้าไป อย่างเฉยเมยได้ คนที่อยู่ภายใต้การปกครองไม่คุมฮิญาบ ขับรถผมรารา เรากินอะไรเข้าไป เราเรียนแค่ไหน ผู้ไม่สอนนะ พี่น้องครับนี่คือสังคมณปัจจุบัน ไม่กล้าเตือนแม้กระทั่งเมีย ไม่กล้าเตือนแม้กระทั่งลูก นี่คือสังคมปัจจุบัน ทำให้ความเลวแหลก เกิดขึ้น ในครอบครัว ทำให้ฟิตนะห์ ทำให้มุซีบะห์ ทำให้บททดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ทดสอบเรา ในการที่เราเฉยเมยกับคนที่อยู่ภายใต้การปกครองดูแลของเรา พอเด็กเตือนคนใหญ่เตือนคนแก่ เขาบอกว่าเด็กมันก้าวร้าว และถ้าคนใหญ่ทำของฮารัมนะไม่พักเตือนกันแล้วปะนั้น คนอายุมากทำของไม่ดีอ่ะเราเตือนกันไม่ได้แล้วพี่น้อง พอเตือนปั๊บเพื่อนตราหน้าว่ามึงเป็นคนก้าวร้าว นั่น ถ้าอายุน้อยกว่าไปเตือนคนแก่เตือนคนใหญ่เขาห้าว่าก้าวร้าว แต่พอคนใหญ่ไปเตือนเด็ก เอาลาวเตือนทำเท้าแล้วนั่น คำคอรห้าบอกว่าเตือนทำเท้าเราแล้ว พี่น้องครับ นี่คือความไม่เข้าใจ ในเรื่องของศาสนา ดังนั้น เรามีการศึกษาระดับปริญญา ก็ไม่อาจนำพาให้เราเป็นคนดีได้นะพี่น้อง แต่อย่าคิดว่าจบสูง จะยกท่านันดอนของตัวเองเป็นคนดีได้ ไม่เสมอไป นะครับ ปัญญาชนมากมายทำตัวปัญญาอ่อนแต่ยัง แต่เช็คให้ดีนะครับ ที่ก่อคดี นะ คนมีความรู้ทั้งเพศพี่น้อง เห็นไหมครับนี่คือปัญญาชนทำตัวปัญญาอ่อน การศึกษาในด้านสามัญยกระดับอาชีพในด้านดุนยา แต่ไม่ได้ยกระดับความอีมัน ที่อยู่ในหัวใจของเราได้เลย สามัญสอนให้เรา แสวงหาดุนยา พี่น้องครับ จริงไหมพี่น้อง จบปริญญาต้องเงินเดือนเท่านี้นะ จบด็อกเตอร์ต้องเงินเดือนเท่านี้นะ มีไหมพี่น้อง ระดับปริญญาตรีถึงปริญญาเอก สอนให้ลูกของเราเข้าสู่กาลามาตเข้ามัสยิด ห้าไม้เลย พี่น้องที่รักครับ ดังนั้น ศาสนา นำพาชีวิตของเราไปสู่ความสุขที่ยั่งยืน สุดท้ายแล้วเราจบด็อกเตอร์ เมื่อเราอายุมากขึ้น เราก็หมดสภาพไม่มีใครจ้างเราแล้ว เขาแลเป็นคนแก่ที่หมดไฟ เห็นไหมครับพี่น้อง แต่ผู้รู้ศาสนานั้นยิ่งแก่ผู้คนยิ่งให้เกียรติเป็นอาเลมอุลามะเป็นผู้อาวุโส มีคนไปรับไปส่งอยากได้รับข้อคิด เตือนใจของบุคคลเหล่านั้น สู่การดำเนินชีวิตที่ดี ดังนั้น สั่งเสียให้พี่น้องทุกคน อย่าตั้งมั่นบนการส่งลูกเรียนบนวิชาสามัญเพียงอย่างเดียว บั้นปลายแล้วพ่อแม่จะเสียใจ ด้วยกับการหาเงินหาทองเพื่อให้ลูกเป็นปัญญาชนสุดท้ายเลยมันเป็นคนปัญญาอ่อน ไม่รู้จักแม้กระทั่งกูโบปะมามัน ไม่รู้อยู่ไหน ห้าไม่พบ พี่น้องที่รักครับนี่คือสิ่งที่ผมจะสั่งเสียพี่น้องนะครับดังนั้น คุตบะห์ในวันอีดอีดินอัฎฮาในวันนี้ นะครับ คงจะไม่ว่าให้ยาวแล้ว ก็ขอให้พี่น้อง ผู้ที่มีอีมาน ผู้ที่มีศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอดุอาจากอัลลอฮ์ ให้เราได้อยู่ในอีมานที่มั่นคง ตลอดไป ถ้าเป็นสัญญาณต้องเสถียรตลอดไป หากว่าเราคิดลงผิดขอให้อัลลอฮ์นำเรากลับมาสู่เส้นทางที่ถูกต้อง ให้เรามีชีวิตอย่างผู้ที่มีอีมาน ให้เราตายในสภาพของผู้ที่มีอีมาน และให้เราได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอย่างผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ นะครับวันนี้ภารกิจของเราทุกคนยังมีต่อ นะก็ขอให้เราทุกคนมาอับซึ่งกันและกัน ผัวมาอับให้เมีย เมียก็ต้องมาอับให้ผัว ถ้าผัวเราไม่หอมแก้มเราไม่มาอับให้บางคนว่าปนันละ นะครับมาอับซึ่งกันและกันพี่น้องหอมแก้มกันได้ครับไม่ใช่เรื่องแปลก นะครับผู้ชายเรากอดกันได้แต่อย่ากอดเมียเพื่อนนะฮารัมนะครับ อย่ากอดเมียเพื่อนจับมือก็อย่าไปจับเมียเพื่อนนะ จับเมียเอง พี่น้องนะให้เรามาอับซึ่งกันและกัน แจกรอยยิ้มซึ่งกันและกันในวันนี้ มีอะไรค้างคาใจ ข้อมาอับกัน ชีวิตของเราทุกคนอยู่บนความไม่แน่นอน ไม่มีใครรู้ ในหน้าที่ต่อไปของตัวเอง ว่าเราจะประสบพบเจอกับอะไร พี่น้องครับดังนั้น ทางที่ดีที่สุดก็คือทำ วันนี้ทำเวลานี้ ให้ดีที่สุด ให้เป็นบ่าวผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง และเราให้พรซึ่งกันและกัน นะครับ ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบรับ ดุอาของเราและดุอาของท่าน ตะกอบบะลัลลอฮุมินนาวะมินกุมถ้าเราว่าได้ เป็นภาษาอาหรับ จับมือกันตะกอบบะลัลลอฮุมินนาวะมินกุม ถ้าเราว่าไม่ได้เราจับมือกัน เราให้รอยยิ้มซึ่งกันและกันเราขออภัยต่อกัน เราเยี่ยมพ่อแม่เราเยี่ยมครูบาอาจารย์ เราเยี่ยมผู้ที่จากไปที่ไม่มีวันหวนกลับ พี่น้องครับ นี่คือภารกิจของผู้ศรัทธา เราทำกุรบัน นะครับวันนี้ ก็ขอฝากไว้แค่เพียงเท่านี้อามีนยาร็อบบัลอาลามีน อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม กุลฮุวัลลอฮุอะฮัดอัลลอฮุสศอมัดลัมยะลิดวะลัมยูลัดวะลัมยะกุลละฮูกุฟุวันอะฮัดบารักัลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีน ฟัสตัฆฟิรู อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม